เป็นปกติค่ะ ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ทำตั้งแต่แรก เนาะพฤติกรรมนี้นิสัยนี้การคิดแบบนี้ปล่อยวางแบบนี้ ฝึกการรับฟังการรับรู้การนำมาเก็บไว้ในใจแบบนี้ ฝึกวางแบบนี้ถ้าเราไม่ได้ทำมาตั้งแต่แรกเป็นเรื่องธรรมดามากๆที่เราจะไม่ได้ทำได้ดีเลย บางทีก็จะมีนิสัยแบบเดิมๆกลับขึ้นมาอีก ถูกไหมคะ หลายๆคนนะคะที่บอกในแต่ละคลิปหรือคลิปก่อนหน้านี้คลิปนั้นบอกทำไม่ได้หนูทำไม่ได้ผมทำไม่ได้โค้ชครับพูดมันง่ายครับเพราะเรื่องทำจริงๆอ่ะมันจะไม่ได้ง่ายแบบที่โค้ชพูดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่โค้ชมาบอก ทำมาแล้วกับตัวเจอมาแล้วอดีตเคยเป็นมาแล้วค่ะ คิดเยอะคิดมากคนโน้นทีคนนี้ทีคนนั้นที จมปลักกับอดีต เคยถูกทำร้ายมายังไงผิดพลาดมาเรื่องนี้เก็บมาคิดกับตนเองคนนู้นไม่ชอบเราแบบนี้นำเราไปนินทาพูดไม่จริงเคยผ่านการคิดมาก เคยผ่านการ crazy เคยผ่านการเครียด เคยผ่านการเก็บมาใส่ใจแล้วมาเจ็บอยู่ในใจคนเดียวคนพูดพูดไปแล้วคนทำทำเสร็จจบแล้วเสียใจไปแล้ว เรานำมีดมาตอกตัวเองซ้ำๆผ่านมาหมดแล้วค่ะ แต่พอเราเริ่มมีสติมากขึ้น เราเริ่มอยากรักตนเองมากขึ้นแล้วอะ ต่อให้ใครใจร้ายกับเราต่อให้ใครคิดไม่ดีกับเราต่อให้ใครเคยทำร้ายเรา แล้วทำไมเราต้องใจร้ายกับตนเองซ้ำๆอีกล่ะ ก็เลยคิดว่ายังไงดี ที่จะเป็นการให้เราแบบใจดีกับตนเอง บ้าง ก็จะเป็นวิธีและหลายคลิปที่โค้ชทำดังนั้นอะไรก็ตามนิสัยใดก็ตามที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตนเอง เป็นคนที่คิดอะไรมอบพลังใจกับตนเองมากขึ้น ใครพูดนู่นนี่นั่นไม่ได้ตั้งอยู่บนความหวังดี สิ่งนั้นไม่ได้นำมาต่อยอดหรือมีประโยชน์กับเราเราก็แค่รับรู้ไม่รับเอาค่อยๆฝึกค่ะ อย่าตัดสินตัวเองว่าจะทำไม่ได้ อย่าลองไปไม่กี่ทีไม่กี่ครั้งไม่นานเท่าไหร่แล้วก็บอกฉันทำไม่ได้หรอกเลิกทำ ถ้าเรารักตนเองมากพอค่ะ เราอยากให้ตัวเองมีจิตใจที่มั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นปล่อยวางได้ง่าย ไม่จมปลักไม่เจ็บปวดก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความสุข ทุกอย่างค่อยๆทำค่อยๆฝึกควบคู่กัน นอกจากที่โค้ชไม่ให้ทุกท่านไปตัดสินคนอื่นว่าคนอื่นเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตัวเราต้องไม่ตัดสินตัวเองด้วย ต้องไม่ด้อยค่าตัวเองค่ะ เรามีศักยภาพมากพอเราทำได้เราทำได้ดีขึ้นแน่ ถ้าค่อยๆทำ ค่อยๆทำไปค่ะวันละนิดวันละหน่อย แล้ววันหนึ่งเราจะเห็นว่าเราพัฒนาไปมากขึ้น เจอเหตุการณ์แบบเดิมๆ เฮ้ยใจเราไม่ได้เป็นแบบนั้น แล้วใจเราไม่ได้เจ็บไม่ได้คิดมากแบบนั้น แล้วเฮ้ย เราไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรกับเขาเลย เพราะว่าเราทำงานที่หัวใจเรา เรากลับมา work ที่ตรงนี้ค่ะ รอบภายนอกก็หมุนไปปัจจัยเดิมคนยังจะเป็นแบบขี้นินทาพูดไม่จริงใส่ร้ายเราไม่ชอบเรา คิดว่าเราแปลกในสิ่งที่เราทำทั้งๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ก่อนจะ crazy เครียดมาก มันก็หมุนไปรอบๆนั้นนะคะ ดินฟ้าอากาศสภาพลมฝนอะไรที่ควบคุมไม่ได้หมุนไป แต่เรามาหมุนที่ใจตัวเองภายใน เบาสบาย มีรักรักตนเองรักผู้อื่นรักไร้เงื่อนไข เข้าใจความต่างเข้าใจมนุษย์ ออกเป็นแบบนี้เอง รับรู้ไม่รับเอา ฝึกวาง ฝึกปล่อย พัฒนาตนเอง ยุ่งแต่กับเรื่องของตนเอง ฟังเสียงภายในตนเองมากขึ้นค่อยๆทำไป จนเป็นพลังงานที่ดีให้กับตนเองแบบเนี้ย เราจะรู้สึกดีกับตนเอง ภาคภูมิใจตัวเอง อะไรไม่ดีก็ขัดเกลาปรับปรุงพัฒนา อะไรดีต่อยอดฝึกฝน อะไรไม่เป็นทำไม่ได้ ค่อยๆฝึกจะไม่ด้อยค่า ไม่ตีกรอบให้ตัวเองว่าเราทำไม่ได้หรอก แต่เราจะออกมาฝ่าฟัน ออกมาลุย ออกมาสู้ ทำวันละนิด ทำวันละหน่อย อะไรตรงไหนนะ ลองลงทุนกับตนเอง ลงทุนเกี่ยวกับการเรียนรู้ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินค่ะ เดี๋ยวนี้มี แต่ถ้าเราแบบอยากลงลึก เราอยากจะไปเสียเงินลงทุนเรียน ก็เป็นเรื่องที่ดี การลงทุนกับตนเองค่ะ ไม่มีวันสูญเปล่า การรักตนเองก็ไม่มีทางทำให้เราผิดหวัง ทุกอย่างร้อยเรียงกัน ดังนั้นอย่าตัดสินตนเองค่ะ อย่าด้อยค่าตนเองว่าเราทำไม่ได้ เราเปลี่ยนไม่ได้หรอก เราทุกคน พัฒนาได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำไหม เท่านั้นเองค่ะ